กังวลไหมครับ หรือว่ากลัวเรื่องการโดนโกงไหมครับ เพราะว่าซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์อะครับ
ไม่อะครับ ไม่กลัวครับเพราะว่ามาดูตัวจริงแล้ว
ครับ อ๋อ
ก็คุยกับเซลล์แล้วก็เลยมั่นใจ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเคน Truck2Hand นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่สมจิตนะครับ พี่สมจิตมารับรถกระบะคันนี้นี่เองนะครับ ก็สอบถามพี่สมจิตนิดนึงครับว่าเห็นรถคันนี้ได้จากช่องทางไหนครับพี่
ครับ อินเทอร์เน็ตครับ
อินเทอร์เน็ตเป็น Facebook หรือว่าเป็นทาง
Market ครับ
เป็น Marketplace ใช่ไหมครับเป็น
ครับ
Marketplace ทาง Facebook เนาะ
ครับ
ก็ กังวลไหมครับ หรือว่ากลัวเรื่องการโดนโกงไหมครับ เพราะว่าซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์อะครับ
ไม่อะครับไม่กลัวครับเพราะว่ามาดูตัวจริงแล้วก็คุยกับเซลล์แล้วก็เลยมั่นใจ
ครับ อ๋อ วันนี้ขอบคุณพี่สมจิตมากเลยนะครับ ที่มารับรถกระบะคันนี้นะครับ ยินดีครับได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เป็นครอบครัว Truck2Hand นะครับ
ครับ
ก็หลังจากนี้ก็ขอให้พี่สมจิตนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ขอให้รถคันนี้นะครับ ขนเงินขนทองให้พี่สมจิตเยอะๆเลยนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงนะครับ ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถกระบะหรือรถบรรทุกก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0614239321 หรือจะเป็น Line Official นะครับ @Truck2Hand นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ